สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกันเหมือนเดิมนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 เดือน 2 นะครับก็จะมาวิเคราะห์บอลในคู่ของอินเตอร์มิลานนะครับพบกับลิเวอร์พูลนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเตะเวลาตี 3นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติ5นัดหลังสุดกันก่อนเลยนะครับว่าแต่ละทีมจะทำได้กี่ประตูนะครับ ฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับผมทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำได้ 9 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับผม 9 ประตู ส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ทำได้ 11 ประตูนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ 11 ประตูนะครับผม ต่อไปนะครับอันดับกับคะแนนก็ยังคงไม่มีนะครับก็ กรอกไม่มีคะแนน0นะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับเป็นราคาต่อรองนะครับผมกับราคาสูงต่ำเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับเปิดออกมาต่อที่ 0.5 นะครับครึ่งลูกแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ 2.5 นะครับ2ลูกครึ่งนะครับผม ก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ 0.5 นะครับสูงต่ำนะครับ2ลูกครึ่งนะครับผมกดวิเคราะห์เลยครับ สำหรับผลการคำนวณคู่อินเตอร์มิลานพบกับลิเวอร์พูลนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ 72% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกนะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับมีอยู่ 52% นะครับส่วนเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับมีอยู่ 48% นะครับก็ห่างกัน นิดหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำให้เล่นไปที่ สูงแรกนะครับผมว่าสูงแรกก็น่าจะมีตามโปรแกรมนะครับ 72% ก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็แน่นอนครับผมไปทางของลิเวอร์พูลนะครับต่อที่ 0.5 ผมว่าลิเวอร์พูลเอาชนะอินเตอร์มิลานได้แน่นอนนะครับก็ไปทางลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ไปสูงแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตามโปรแกรมไปได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับก็ทักเข้ามานะครับที่ลิงก์ด้านล่างคลิปหรือว่าจะลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมแค่เล่นในเว็บนะครับผมก็ใช้งานได้ฟรีแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ